มาออกแล้ว
ไปแล้วเบอร์สี่
ขณะนี้ เรืองยุทธเป็นตัวนำคุณรุ่งนภาเป็นตัวที่สอง
ได้
เพชรปลายฝันที่สาม
ดวงจะดวงนู่นเนี่ยบอกพอดี
ดวงหนอดวงที่สี่
ดวงแล้วดวงวิ่งกระตายครับ
ที่โค้งไป สามเรืองยุทธเป็นตัวนำ
และเบอร์
ดวงจ๋าดวงเป็นตัวที่สอง คุณรุ่งนภาที่สาม
ไม่ได้ขี่เลย เบอร์สี่ไม่ได้ขยับอะไรเลย
ไทยฟอร์ทูนที่สี่ ที่โค้งไปสิบออกทางตรง
ขยับได้แล้วสิงห์นงมึงจะมาเล่นท่อแล้วมึงตายแน่
ดวงดวงจ๋าดวงเริ่มแรงทางนอกเป็นตัวนำแล้ว นี่ดวงจ๋าดวงเป็นตัวนำ
ตื้อไว้เฉย
พนาอุราเริ่มแรงมาทางในนี่ดวงจ๋าดวงเป็นตัวนำพนาอุราเป็นตัวที่สอง มาออกแล้ว
ไปแล้วเบอร์สี่
ขณะนี้ เรืองยุทธเป็นตัวนำคุณรุ่งนภาเป็นตัวที่สอง
ได้
เพชรปลายฝันที่สาม
ดวงจะดวงนู่นเนี่ยบอกพอดี
ดวงหนอดวงที่สี่
ดวงแล้วดวงวิ่งกระตายครับ
ที่โค้งไป สามเรืองยุทธเป็นตัวนำ
และเบอร์
ดวงจ๋าดวงเป็นตัวที่สอง คุณลุงนภาที่สาม
ไม่ได้ขี่เลย เมื่อสี่ไม่ได้ขยับอะไรเลย
ไทยฟอร์ทูนที่สี่ ที่โค้งไปสิบออกทางตรง
ขยับได้แล้วสิงห์นงมึงจะมาเล่นท่อตายแน่
ดวงดวงจ๋าดวงเริ่มแรงทางนอกเป็นตัวนำแล้วนี่ดวงจ๋าดวงเป็นตัวนำ
ตื้อไว้เฉย
พนาอุราเริ่มแรงมาทางในนี่ดวงจ๋าดวงเป็นตัวนำพนาอุราเป็นตัวที่สอง